การฉีดยารักษาเส้นเลือดฝอย ภาวะแทรกซ้อนซึ่งเกิดจากหลังการรักษา สามารถเกิดได้ถึงแม้จะน้อยแต่เกิดได้ผมจะแสดงให้ท่านทราบดังนี้ 1. ผิวหนังเกิดสีน้ำตาลบริเวณที่รักษาเส้นเลือดฝอย ภาวะดังกล่าวเจอได้ประมาณ 10% มักเจอในคนที่มีผิวขาวมากๆและผิวหนังบอบบาง ส่วนใหญ่จะค่อยๆจางหายไปใน 3-12 เดือน มีขนอ่อนๆขึ้น และจะมีขนดังกล่าวร่วงหายไปในระยะเป็นสัปดาห์ แต่เกิดได้น้อยมากประมาณ 1-2% อาการไมเกรน ในผู้ป่วยที่เคยเป็นไมเกรนมาก่อน หรือมีการปวดหัวข้างเดียว และเห็นแสงวูบวาบ สามารถมีอาการไมเกรนได้หลังจากทำการรักษาด้วยการฉีดยา ดังนั้นเมื่อท่านมีอาการดังกล่าวก่อนทำควรจะบอกแพทย์ก่อน 4. แพ้ยา บางท่านอาจจะมีอาการแพ้ยาถึงแม้ยาประเภทนี้ได้รับรายงานว่ามีโอกาสแพ้น้อยมาก ดังนั้นเวลาท่านฉีดถ้าท่านมีอาการคันทั้งตัว คลื่นไส้อาเจียนเวียนศีรษะ หายใจไม่สะดวกควรรีบบอกแพทย์ทันที เกิดรอยช้ำเป็นของปกตินะครับ เวลาเราฉีดยาก็มีรอยช้ำระบม แต่ประมาณ 2-3 สัปดาห์ก็จางหายไป โปรดติดตามตอนต่อไปด้วยครับ สวัสดีครับ